ไปงานทุ่งบัวตองกันค่ะ มีใครเคยได้ยินงานนี้ไหมคะ อยู่ที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะ เราจะพลาดได้ยังไง ไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะคะ แต่เพิ่งหายจากความขี้เกียจมาอัดคลิปนี้นะคะ ทุกคนขออภัยในความล่าช้านี้ด้วย วันนี้ยกครอบครัวไปเกือบครบทุกคนเลยนะคะ ทุกคนระหว่างทางเนี่ยเด็กน้อยอยากนั่งหลังกระบะค่ะ เป็นยังไงคะซนมากคือทุกคนอาจจะต้องดูนางนะเพราะนางซนมากจริงๆค่ะ บรรยากาศตอนไปคือดีมากๆเลยค่ะพระอาทิตย์กำลังตกดินเลยเพราะว่าเราไปช่วงประมาณห้าโมงสามสิบนาทีนะคะ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้เลย อากาศหนาวมากต้องใส่เสื้อกันหนาว แต่พอมาถึงขุนยวมเนี่ยอากาศก็อุ่นกว่าที่บ้านนะคะ เราก็เลยแบบว่าได้ถอดเสื้อบ้าง เดินจูงมือกับหลานน้อยก็คือรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ คือหลานน่ารักมากอะฟูนี่เติมหลานทุกวันเลยนะคะ เราจะได้มีพลังงานในการทำงาน มาถึงงานเนี่ยเราก็ไปหาร้านอาหารกินกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยนะคะ เราก็จะไปหาร้านที่เป็นกับข้าวนะที่ไม่ใช่เส้น เดินหาอยู่นานนะคะ เราก็ไปจบร้านที่ใกล้ๆหน้าเวทีเลยนะคะ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นเมนูเส้นซะส่วนใหญ่เนาะ เราก็ไปจบร้านอาหารตามสั่งที่นั่นค่ะ เอาหลานตัวน้อยมาฝากกันนะคะ คุณนางน่ารักมาก ขออวดความน่ารักของนางหน่อย ระหว่างทางไปร้านอาหารก็คือมีของเล่นอะไรเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์รถไฟหรือว่าม้าหมุนนะ เข้าร้านปุ๊บยังไม่ทันทำอะไรนะคะ ทุกคนน้องเล็กบอกว่าอยากจะกินส้มตำปูม้าเป็นยังไงคะพี่ก็ต้องจัดให้ค่ะ สั่งไปเลยค่ะส้มตำปูม้ากับส้มตำไทยอีกหนึ่ง น้องๆก็หิวฟูก็หิวค่ะฟูก็เลยขอจกส้มตำไปหนึ่งกลุ่มก่อนนะคะ ก่อนจะได้กินข้าวเนาะวันนี้เนี่ยฟูสั่งเป็นกะเพราหมูสับนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ basic เลยได้ข้าวปุ๊บนะคะฟูไม่รอใครเลยนะคะฟูฟูหิวมากฟูก็แบบว่ารีบตักเข้าปากเลยค่ะ แล้วก็คุยไปด้วยกินไปด้วยนะ ดีนะที่ไม่ติดคอ ต่อด้วยพาเด็กๆไปเล่นเครื่องเล่นนะคะ ฟูก็พาหลานนั่งม้าหมุนค่ะทุกคนแล้วทุกคนเห็นสภาพฟูไหมคือแบบเออฟูเหมือนเด็กน้อยคนนึงเลยอะหน้าไม่ให้แล้วนะคะ แต่ตัวเตี้ยเนี่ยคือให้เลยบูลลี่ตัวเองแล้วหนึ่งหลังจากเล่นเครื่องเล่นเสร็จนะคะ ก็คือไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปอีกเลย นอกจากหยิบโทรศัพท์เพื่อมาโอนตังอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าซื้อของจุกแล้วก็ฉ่ำมากๆ ซื้อของจนบัญชีก็คือจะติดลบอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวเองนั้นได้อะไรคะได้พวงกุญแจมาอันเดียวค่ะ แล้วตังค์ที่เหลือฉันเอาไปทำอะไรคือซื้อให้คนอื่นหมดเลย แต่ก็มีความสุขมากนะคะ ที่ได้ซื้อของให้คนในครอบครัว happy มากค่ะ วันนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย